อ่า ตกตกหนูขาหนูออก น้องจะขยับมองไม่เห็น เอาใหม่เอาใหม่
เอ เอ เออเออ นี่
เอาไปเอาไปจะได้ท่องได้เอาไป
นี่ เออแล้วค่อยเอฟ
เอ เอ
โอ้ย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 พังพังพังไหนดูดิท่องดิ
เอเอ ท่องท่อง
อ่าชี้
เออ ชี้ด้วย
ชี้
ชี้ชี้
ชี้
โอ้ยไม่เอา ตายละไม่เอาแล้วเว้ย
แก้มแก้มใส
นี่ นี่อ่ะนี่อะไร
เออ ให้พี่ท่อง
เฮ้ย
เออ
อ่ะชี้
ถูกต้อง
เอ อ่ะ อ่ะ เออ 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 จีอยู่นี่ เออ
อ่า
ไอ เออ
นาฬิกา
แม่แม่
เค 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 เคเคเอาใหม่เอาใหม่แล้วเอาใหม่เอาใหม่เคเด้
เค เค
เคเค
เค
วงแตกเลย แม็กไม่น่าเอาไปนาฬิกาเลยว่ะ
อะไรวะ
มาเร็วเร็วเร็วมาท่องให้จบไว้
อ๋อ แม่มันทวนอยู่มันทวนอยู่
เหรอ โอ
มัน้พูดทวนอยู่
ยปวดพู มาเร็วเร็วเร็วมาท่องให้จบเนี่ย
เอามาเก็บเลยนะจุดนั้นน่ะ
เร็ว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 
เอาไปถิ่มซะอยู่เหรอ
อะ อะไร
เร็วเร็วเร็ว A B C แล้วตัวเอาให้ถึง K แล้วแล้วเอาใส่หมวกเองแล้วเว้ย โอ้ได้ ใส่หมวกเป็นด้วยนะเว้ย
ขาดหมดแล้ว A B C หนูอะ
เด็กสกอย A B C เองนะ
ขาดหมดแล้ว
หมวกลุงนั่นน่ะ หมวกลุงเสียง
เก็บเลยเอาหมวกลุงมาเก็บ
เร็ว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 
เร็ว
ไปท่องให้จบเร็วเข้า
เจ
ไม่น่าเห็นในนั่นเลยแยะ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 
เร็ว
แยะ
ป้า เดี๋ยวป้ากลับไปเดี๋ยวป้าจะเอาหลวงพ่อเงินมาให้หนูปล่อยให้
ไป
นะ
หลวงพ่อเงิน
ไอ้เนี่ยได้หนูปล่อยได้
ปล่อยเสร็จแล้วได้เงินด้วย
เออ
เดี๋ยวป้าจะแบกพระมาให้หนูด้วย
อ่าท่องใหม่แล้วเลยไปท่องได้น่ะ
อันไหนปล่อยได้ก็ปล่อย
เฮ้ยจะไปหายายหนูอยู่
เร็วเร็วเร็ว
ไปเมื่อไหร่
อ้าวแม่ไปเมื่อไหร่ล่ะ
เดี๋ยวแม่ไปรับถ้าแม่ไป
เออแม่มารับหนูก็ได้
เออ
ไปหายาย
เดี๋ยวถ้าแม่ไปเดี๋ยวแม่ไปรับ
ปล่อยได้ก็
นอนคืนหนึ่งเด้อ
อืม
นอนเด้อ
ได้นอนคืนนึงได้
เออ นอนสักคืนหนึ่ง
อืม
สองคืนได้ไหม
ได้ ไม่มีปัญหาหรอก
เอ็งก็ไปนอนบ้านป้าน่ะ
เออ
จะไปเปิดโรงแรมนอนกับแม่ไงคนละห้องกันห้องละ 450
จะนอนไก่แก้ว
โอ้โห450 2 คืนเท่าไหร่วะ
เขาจ่ายเองเขามีตังค์
คืนเดียวก็พอแล้ว
เออเออเออแล้วแต่เออคืนเดียวก็ได้ปะ
อ่าสองคืนจะไป
หายาย โอ้ยแปรงฟันใหญ่เลยเยะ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 
เฮ้ย A B C สิ
เว้ ยบ่ได้ <laughs> อ่ะท่องไม่จบค่ะแก้มใสเนาะ
แก้ม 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 แก้